พฤติกรรมการวาดต่างๆ ที่บ่งบอกนิสัยของคุณ วงเล็บอ่านสถิติหัวข้อต่างๆ เพิ่มเติมได้ในรายละเอียดนะคะ 1. ชอบวาดสานเส้นลากเส้นเยอะลงน้ำหนักแรง นิสัยที่สะท้อน คนคิดลึกเครียดง่ายไม่มั่นใจในเส้นแรก มักมีอารมณ์ซ่อนอยู่ข้างใน 2. วาดโดยไม่ร่างก่อนลงเส้นจริงเลย นิสัยที่สะท้อน กล้าเสี่ยงเชื่อในสัญชาตญาณไม่ชอบกฎเกณฑ์ชอบความรวดเร็ว 3. ชอบวาดเบาๆเส้นบางไม่กล้าลงน้ำหนัก นิสัยที่สะท้อน ละเอียดอ่อนรอบคอบไม่มั่นใจชอบเก็บอารมณ์ไว้ข้างใน 4. ชอบลบเยอะๆ ลบซ้ำหลายรอบ นิสัยที่สะท้อน คิดมากช่างเลือกไม่พอใจง่ายต้องการความสมบูรณ์แบบ 5. วาดเร็วลงมือไวไม่แคร์ความ perfect นิสัยที่สะท้อน คนที่เน้นอารมณ์มากกว่ารูปแบบคิดไวทำไวมักมีความคิดสร้างสรรค์ 6. ชอบลงสีก่อนสนใจโครงสร้าง นิสัยที่สะท้อน มองภาพรวมเก่งชอบเล่นอารมณ์เชื่อในความรู้สึกมากกว่าหลักการ 7. ชอบวาดไปเรื่อยไม่จบสักที นิสัยที่สะท้อน ชอบกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์เป็นคนยืดหยุ่นไม่กดดันตัวเอง 8. ชอบวาดอะไรซ้ำๆ เช่นตามมือหรือหน้าเดิม นิสัยที่สะท้อน มีโลกในจินตนาการที่เข้มข้นชอบเก็บรายละเอียดรู้สึกปลอดภัยกับสิ่งที่คุ้นเคย